นี่คือการต่อสู้ของ AI versus มนุษย์ กับการซ่อนแอบที่พวกมันออกตามล่าเรา AI เนี่ยเราต้องเงียบและหาที่ซ่อนจากสายตาของพวกมัน พวกเราจะชนะ AI ได้ไหม ถ้าพร้อมแล้วไปซ่อนกันเลย
วู้
อุ้ย
เฮ้ยจะแม่งเรียนแบบอะไร
อุ้ย Squid Game นี่ ใช่ไหม
ใช่เหรอ
เขาวงกตเลยเหรอ
เร็ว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 
เฮ้ยคุณ
จะรอด
เออ
โอเค
นี่ทุกคน
ไหมเนี่ย
ฉันจะบอกว่าทุกครั้งเวลาเราเนี่ยกระโดดนะมันจะมีเสียงแล้วก็
เออ
วิ่งด้วย
เราต้องทำตัวให้เงียบมากที่สุด
อุ้ย
เฮ้ย เรามีเวลาแค่ยี่สิบวิ
อ้าวกลับมาที่
โอ้ย
เท่านั้นเอ้ย
เดิม
แมว
แมวไปทางขวา
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเรากลับมาที่เดิมเด้อ
อยู่ห้องแมวได้ไหม
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นบนขึ้นบนนะขึ้นบน
ใจแอบอยู่ใจแอบอยู่
รีบไปเลยรีบไปเลยรีบไปเลย
พี่โมอย่าขยับนะ
อีกสองวิมันมา
ห้ามปล่อยเอง
โอเค
แป้งอีกสองวิ
พี่ไม้พี่ไม้ฉันเอามุม
เฮ้ย
มันมาแล้วมันมี
เฮ้ยมันมาแล้ว
อุ้ย
สองคนด้วย
มาแล้ว
มันมีสองมันมีสองคนมันมีสองคนแอบไปนี่แอบไปนี่แอบไปนี่ ปิดตู้ปิดตู้ปิดตู้เฮ้ยมันขึ้นมาขึ้นมามันขึ้นมา
ปิดปิด ประตูปิดประตูปิดประตูมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
มันอยู่
มันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันเข้าประตูมาแล้ว
เฮ้ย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 
ว้า ฉันโดน
โอ้โหทำไมโดนง่ายจังอะ
เฮ้ย มาดูเพื่อนๆว่าเป็นไงบ้างปาค่อยๆเดินนะ
เอา เออโอ้
ฉันว่าเอ้ย AI อยู่ชั้นสาม AI อยู่ชั้นสามปั๊บ
ไม่ต้องห่วงมาอยู่ชั้นหนึ่ง
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
โอ้มันวิ่งกับพรึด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 
อุ้ย
ตอนนี้พี่ไม้แอบอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมๆอุ้ยใครเปิดประตูมาอ๋อเปิดเอง
ไม่ ว่า ไอคนแอบห้องแมวนี่สบายเลย
เฮ้ยอันนี้มีสองห้องสามห้องเลยเหรอ
ห้องแมวมีพี่โมอยู่ครับผมแต่ AI อยู่รอบๆฉันกำลังหาพวกมันอยู
ผมอยู่กับ jubjangch
เฮ้ยมันเข้ามา
่ เฮ้ยพี่กิตตายแล้วเหรอ
ใช่ผมกับผมตายพร้อมแป้งเลย
น่ากลัว
แสดงว่าแป้งเป็นตัวล่อเหรอ
จุ๊บแจงกับพี่โมอยู่ที่เดียวกันนะ
นี่พี่ไม้
เฮ้ยแล้วนี่นี่คือ AI เหรอเนี่ยเอ้านั่นไม่ใช่นั่น AI ใครอะ
โมอดทนไว้
AI คือ Squid Monster ครับ
อย่าเพิ่งหายใจ
นี่นี่นี่พวก AI พวก AI มันพยายามกระโดดวิ่งไล่เราอยู่
หายใจก็ไม่ได้เหรอ
ว้ายหน้าตามันน่ากลัวมากเลยอะ
มันได้กลิ่นพวกเรา ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอะ
อีกยี่สิบแปดวิ
ต้องตามล่าหาพวกมันให้เจอเหลือเวลาอีกแค่ยี่สิบสามวิเท่านั้น
เฮ้ยเหมือนมันจะเริ่มได้ยินเสียงหนูนิดหน่อยแล้วเนี่ย ความโลภเป็นเหตุสังเกตได้
นายหาฉันไม่ได้หรอก
มันอยู่ชั้นสามมันอยู่ชั้นสาม
ไอ้ปางโดนแน่มันอยู่ข้างหน้าเจ
ฉันว่าพวกเธอน่าจะรอดนะ
ปางขึ้นไปเก็บตังค์เหรอ
หนูโลภอ่ะ
ใจเย็นเฮ้ยมันมา ปางมันมาแล้วปางมาแล้วเก็บตังค์
พี่โม เสียงรอบอยู่ ปัง
นี่
ปังอย่าส่งเสียง AI มันอยู่ชั้นสามมันน่าจะไม่ได้ยิน
อ้าว
โอ
โอ้โห
้
เรียบร้อย
เออ
เย้
ไอ้มันก็ไม่ได้ยากนี่หว่าเจ๊แป้ง
เออแค่หลบ
มันไม่ได้ยากแต่
จริง
ใครตายคนแรกอ่ะ
เมื่อกี้ทำไมมันหาพวกเราเจออะพี่กิต
ใครใครคนแรกนะ
นั่นดิผมผมแป้งแป้งแล้วก็
ใครคนแรกนะ
ฉัน
ผม
โอ้
เอง
ต่อ
อ่า
โอ้หนูคิด
เรื่องปกติ
หนูคิดว่าเจ๊น่าจะหายใจแรงอะนะ
อ่ะ
โธ่เมื่อกี้แค่ซ้อมเมื่อกี้แค่ซ้อม
เอ๊ะหรือว่าหรือว่าเรากลิ่นแรง
แฮ่โดนแน่
อ่าเฮ้ย
ป้าป้า
ถ้าเราใช้ถ้าเราใช้อันนี้เนี่ยตบในแมปนะทุกคนมันจะแบบ ค่อนข้างจะเสียงดังหรือเปล่าแบบภาพ
โอ้ยเออ
ลองดูไหมล่ะ
เอาจริงนะแค่เดินในแมปอะแค่ตดอะก็เสียงดังแล้ว
โอ้ย
จริง
อืม
เมื่อกี้มันมีสามชั้นไง AI ก็เลยแบบว่าอาจจะรวนนิดหน่อยแต่ว่ารอบนี้แหละของจริงแน่นอน
อ่า
กับด่านต่อไป
มาดี
ด่านนี้มีชื่อว่า
Backroom
Backroom
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าย
รีบไปรีบไปรีบไป
เฮ้ย กดตัว
เฮ้ยพี่โบอยา
C กดตัว C กดตัว C เอ้ย
มุดได้ไหมมุดได้ไหม
C ตัว C ตัว
อ้าย
C เออ
พี่กินไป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 
เอ้ยเอ้ยนั่นนั่นอะไรอะแป้ง
พี่โบมันแกล้งเพื่อน
เฮ้ยแล้วมันแล้วมันตัวอะไรยู่ยู่อ่ะ
เออ อยู่เข้าได้ไหม
โอ๊ย
เฮ้ย เข้าได้นี่
มันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างใน backroom ที่น่ากลัวก็ได้นะอาจจะเป็นปีศาจก็ได้
อีกสิบวิ
เฮ้ย
เจ๊แป้งพี่โบมันเอาเก้าอี้ปาคนอื่น
เก้า
เขาเรียกโต๊ะ
นิสัยไม่ดี
พี่โบนิสัยไม่ดีมาดีจุ๊บแจงตรงตรงตรงมุมนี้ไหมมุมนี้ก่อนไหม
เขาเรียกโต๊ะ
ฉัน ฉันพยายาม
โอ๊ย
ฉันจุ่มก่อนเลยนะ
หาอยู่
เฮ้ยมันมาแล้ว
มันมาแล้ว แล้ว AI เป็นตัว backroom
เฮ้ยตัวอะไรอะ
ไอตัวเส้นได้มาแล้วตัวเส้นได้
หนูว่าที่เนี่ยปลอดภัยที่สุดคือที่ที่อันตรายที่สุด
ตอนนี้ฉันกำลังแอบอยู่ตรงหัวมุมอ่ะ เฮ้ยมันเหมือนมันว้าไปว้ามา
เหรอ
มันจะเห็นฉันไหมเนี่ย เฮ้ย มันอยู่ใกล้เรามากเลย
มันใกล้ฉันสุดเหมือน
จุ๊บแจงเป็นไงบ้าง
ฉันจะ
กัน
สถานการณ์ตอนนี้
ตอนนี้
อ้าวสวัสดี
ตอนนี้ของฉันยังไม่เจอ
สวัสดีพี่ไหม
มันใกล้ฉันเหมือนกัน
อย่า
เฮ้ยมันมันมันใกล้มากมันใกล้มากเราเราเราพยายามเดินไปอีกฝั่งหนึ่งไหมพี่ไหม
เฮ้ยมาแล้วปังมาแล้ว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  มันมาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
โอ๊ย
มา
หวาดเสียวมาก
เฮ้ยแอบอยู่อุ้ยตรงนี้ทางตันตรงนี้ทางตัน
เออ
อ้าวอ้าวอยู่ด้วยกันหมดเลย
สล็อต
โมโมตายแล้ว
แล้วนายมอง นายมองหน้าฉันนะสล็อต แล้วดูนี่ ขอร้องฉันสิ
ทำไมทำไมฉันต้องขอร้องเธอ
อุ้ย อุ้ยปังพี่วิ่งมาแล้วปัง
หนีแล้วพี่กีด
แล้วแกจะกระโดดทำไมเล่า
มาดิ
เฮ้ย มันมาแล้วสล็อต
เฮ้ยมัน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 เดินมาใกล้เราจริงๆมันเดินมาใกล้เราจริงๆ
เฮ้ยไอ้ตัวนี้มีท่อมันมี
เฮ้ยสามสิบสามสิบ
เฮ้ย
ท่อ
วิ
เหลือเวลาสามสิบ
เฮ้ย
เฮ้ย
วิเหลือเวลาสามสิบวิ
สามสิบวิ
ปังมาด้วยกัน
ฉันไปดีกว่า พี่กิตพี่กิตรอด้วย
ฉันยังคงหวังว่าตรงนี้มันจะปลอดภัย
มาเร็ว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 เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วคุณมาดิมาดิ
ไปแล้วนะไปนะมันมันไม่เห็นนะ
ไปฉันไปฉันไปฉันไป ฉันแอบดูก่อนหน้าตามันเป็นไง
มาอยู่ด้วยกัน
เฮ้ย
เอาทางตันนี่หว่า
ไม่ยอมหรอกหนูจะบอกให้หนูเก็บเงินจนหนูจะรวยอ่ะอ่ะศพใคร ศพพี่โบ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันหายไปไหนแล้วอะมันหายไปไหนแล้วโอ้
อีกห้า
มันอยู่มันอยู่แถวนั้นแหละ
สี่
มันเดินไปตรงนู้นมันเดินไปตรงนู้น
โอเคอุ้ย
มาดิดิเอไอวู้
อู้ ไม่ไม่ยากอันนี้ไม่ยากต้องเป็น AI
เมื่อกี้พวกนายเห็นหน้าไอตัวเป็นๆไหมอะ
มันก็แค่ เอไอ
ผมเห็นผมเห็น
หนูเห็นพี่โบเป็นศพอ่ะ
เป็นตัวเส้นได้ไง
เพราะว่าผมเป็นศพ
ไม่เห็นเลย มันหาพวกเราไม่เจอด้วยซ้ำเพราะว่าพวกเราฉลาดฉลาด
เราคือมนุษย์
จริง
เอาจริงเราอาจจะชนะ AI ก็ได้นะ
แพ้สะกดยังไงเหรอ
โอ
เฮ้ย
้
แพ้
เฮ้ยถึงขนาดสะกดไม่เป็นน่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยไม่ครับจริง
ไม่ครับจริง
นี่คือด่าน
โอ๊ย
โอ้โห
ไม้ครับเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมีผู้เล่นแกล้งกัน
อ้าว
โอ๊ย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 
เต็มไปหมดเลย
โอ้โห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 
ฟังเธอต้องปกป้องฉันด้วยนะเธอมีมือเทพอ่ะ
มาเนี่ย
อย่าส่งเสียงโอ้โหโต๊ะของเธอมันส่งเสียงสุดๆเลยว้าย เฮ้ยเข้าบ้านนี้ไหมเข้าบ้านนี้
อุ้ยเข้าบ้าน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 
เขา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 ได้ปะ
พี่กินรอด้วยพี่กินรอ
เขาด้วยเขาด้วย
เฮ้ย
ด้วยพี่กินรอด้วย
เขาด้วย
สวัสดี
มาเร็วแกมาเร็วมาเร็ว
jubjangch jubjang กับพี่กิจอยู่ด้วยกันเหรอ
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
ใช่
ใช่ใช่
ผมอยู่
ใช่
ใช่ใช่
กับไม้ผมอยู่กับไม้
ฉันกับปางอยู่ด้วยกันนะปิดประตู
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้ไม้
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้
มันจะมาแล้ว
ใครเข้ามาแม้กระทั่ง AI
เอามันปลาเหรอ
มาแล้ว
ยัง
มาแล้ว
เอ ไอ ออกมาแล้ว เอ ไอออกมาแล้ว
ใช่มันเป็นปลา
อุ้ยอุ้ยเงียบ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 
เบบี้สไปเดอร์เหรอ
โอ้ย
เอาดี
ฉันว่ามันต้องไล่ฆ่าคนอย่าง
เฮ้ยทำไมมันเดินตรงมาแถว
อย่างต่อเนื่อง
อุ้ยไมค์ครับไปบ้านใครอ่ะ
เดินตรงมาแถวบ้านผมเลยอะ
ขอเข้าด้วยได้เปล่าไม่
ๆไป
ออกไป
สตีฟมันเป็นสตีฟนะนายเห็นป่ะมัน
ระวังมันเข้าบ้านใครนะ
อ่าขอฉันเข้าด้วยนะ
เป็นสตีฟ
เฮ้ยสติ
ขอร้อง
สตีมันปล่อยเหรียญนะมันปล่อยเหรียญนะ
เฮ้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
เออ
เฮ้ยมันเต้น
อยู่นิ่งๆไว้เฮ้ยเฮ้ยมันแกล้ง อยู่นิ่งๆไว้มันกำลังจะเข้ามาแล้ว
อุ้ยไข่โอ้โห
ไอ้นั่นมันกระโดดอ่ะ
<laughs>
เรียบร้อยเลยมันกระโดดทุกบ้านเลยอ่ะ
ฉันแก้แค้นให้ฉันแก้แค้นให้
มันมีคนแกล้งกันเหรอ
นี่ไง
ใช่
อืม
ใช่
มันมา
อืมอืมอืม
มันมายืนเต้นข้างผมเลยเนี่ย
มีอยู่บ้านหนึ่งกำลังยืนเต้นอยู่แต่ AI ไม่ไปจับคืออะไร เออโยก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 หวัดดีฉันมาแล้วไอ้
มาดิ มา
เฮ้ย
วี ไอ พี มันมาอีกแล้วอ่ะ มันพยายามจะทำให้ทุกคนโดนอ้าวไงมันเต้นมันเต้นในบ้าน
ปังเอือ
เดี๋ยว AI ก็มาหรอกออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
อุ้ย AI มันแบบเจ๋งอยู่นะเนี่ยโหดนะเนี่ยเจ๊แป้ง
เอ ไอโหดอ่ะ
ตอนนี้พี่ไม้กำลังหลบ AI อยู่
แน่ฉันเดินวนรอบบ้าน
โอ้ไปอยู่ตรงนั้นไปอยู่ตรงนั้นเออเออวนบ้านวนบ้านวนรอบบ้านเออนั่นแหละ
เฮ้ยมันอยู่ อยู่ไกลบ้านผมอยู่
อืมเก็บตังค์เก็บตังค์
ฉันจะบอกเลยนะว่ามันมีอยู่บ้านหนึ่งมันกำลังเต้นปาร์ตี้กันอยู่อันนั่นแหละบ้านนั้นแหละจ้า
เหมือนกัน
โดนไปแล้วโดนไปแล
พี่โมสุดโลก
สมหน้าส้มหน้า
ว
พี่โมสุดโลก
พี่กินเรารอดรอดแล้วเรารอดแล้ว
เย
อุ้ยดูศ
้รอด
วู
พดิ้
แล้ว
เรียบร้อย
โอ้
ฉันมาเก็บเหรียญโดยเฉพาะ
ไอ้เพื่อนถ้าเกิดในในชนะครบสามรอบมันสามารถเข้าโหมดหาได้ด้วยนะ
โอ้
เฮ้ย
โอ้
ย
อีกแล้ว
ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใครเขาปาลูกบอลอะไรเนี่ย
รอบนี้เป็นห้องล็อบบี้นะทุกคนพวกเรามีเวลา ยี่สิบห้า วิในการที่จะหนีออกจากที่นี่ไป
หนีเหรอ
วิ่งเลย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 ฉันว่าขึ้นไปข้างบนน่ะ AI น่าจะหาไม่เจอ
โอเค
เอาจริงๆนะ มันยากมากเลยเพราะมันเหมือนแบบมันตันอะเอ้ยนี่นี่ได้
ตรงนี้เลยเหรอ
เฮ้ยฉันว่ามันก็เจออยู่น
อยู่ได้อยู่
ถ้าฉันตรงนี้ล่ะ
ะ
ตรงนี้คิดว่าโอเคไหม
เฮ้ย ดีมาก very good
ได้ เจ๊ไม่ต้องห่วงนะ
มันมันมองไม่เห็นหรอกเนาะอย่าโยนลูกบาสเล่น
พี่แจงโดดทางนู้น
เอ ไอ กำลังจะมาในอีกห้า
ไปยังไงอะฝั่งนู้นอะ
สี่ สาม สอง หนึ่งมาแล้ว
โอ้ย ฉันโดนตบ
อุ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ย
อุ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮล
เฮ้ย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 
ไม่ต้องห่วง
เอไอมาแล้วโอ้ยมันมีคนใช้มือ
เฮ้ยมีคน เฮ้ย
ปัง
ตบอ่ะ
ปังมันตบผม
มันมีคนใช้มือตบไอ้ปัง
หนูปกป้องทุกคนนะเว้ย
เอาโม่ไปไหน
นั่น AI มาแล้ว AI เป็นหัวเหลืองจัดการทุกคนโอ้ยอุ้ย
ตกปกป้องอะไรอะ
มันหักคอเลยอ่ะ
โอ้
โอ้โห
วิ่งอย่างเร็ว
แจงมา
พี่โม
เลยอะ
ไอ้ปลาอีกแล้ว
ป้องกันทุกคน
ไอ้ปลาเหรอโดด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 
ไอ้ปางไอ้ปาง
พี่กิตคิดว่าเราจะรอดไหมมีคนเต้นอยู่ตรงนั้นโอ้โหดูท่าโยกเออเออเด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 
เฮ้ยพี่ไม้
เดเดโอ้โห
ลงไปเลย
พลิ้วนะเขาควงพลิ้วมากนะ
อืม
คิวโยน
<laughs> อืออือ
ตอนนี้ AI AI ไล่ฆ่าคนข้างล่างเกือบหมดแล้วครับมีคนอยู่ในรูอยู่สามคน เอ้ยฉันกำลังมองอยู่มีคนบินด้วยอ่ะคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห มีคนบินด้วยอ่ะ
อะบินได้ด้วยเหรอ
เขา ไม่รู้สิเขาบินอ่ะอย่าบอกนะว่าเขาจะบินแล้วเขาจะมาแกล้งเรานะพี่กิตเราอยู่นิ่งๆนะอย่าทำตัวเป็น
เฮ้ย
นิ่งไว้
ศัตรูกับใครโอเค
โอ้ยแต่เงินเยอะมากเลยข้างล่างอ่ะน่าน่าสนใจ
แป้งเห็นไอ้ที่โยนลูกบอลอยู่ตรงนั้นป่ะ
ฉันเห็นมันพลิ้วมาก
มันจะโยนใส่นายไหม
มันจะโยนใส่ฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่มันโยนไปโยนมาเนี่ยโอ้โห เย้ดูฉันสิพวกนายโยกเหมือนฉันรับรอง AI จับไม่ได้แน่นอน
อ้า
พี่ไม้โดนพี่ไม้โดน
มาทำไม
พี่กิต
พี่กิตตบพี่กิตตบ
ด้านหลังตรงนั้นฉันคิดว่าเราควรใช้มือ <laughs> ต่อไป
ตบดิพี่กิตตบมันตบมัน
ที่แห่งนี้มีแค่เราสองคน ตายเลย
อุ้ย ตายเลยตายเลยตายเลย
นี่ตบตบ
โอ้หน้าเต้นดีนัก
ตบตบไปตาย
เย้
สุดยอด
นี่แหละเทคนิคของการซ่อนกับ AI นั่นก็คือเราต้องซ่อนในที่ที่สูงที่สุดเท่าที่เราจะสูงได้แล้วก็ต้องเป็นที่ที่
เออ
AI กระโดดมาไม่ถึงต้องใช้ศิลปะการออบบี้ขั้นสูง
แน่ใจ
จริง โอ
เอาล่ะและด่าน้ต่อไป
ย
รอบนี้เราจะทำการดัก AI นะทุกคน
ไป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 
เราจะทำการดัก AI โดยการใช้กับดัก
เราเริ่มคิดก่อน นี่หนูจะอยู่กลางสะพานเนี่ยอยู่กลางสะพานนี่เราจะวางกล้วยไว้ตรงนี้
ข้างบนไหมข้างบนไหม
นี่วางเยอะเลย
ฉันด้วยอะ วางกล้วยไว้ตรงนี้ เฮ้ย
เออ
พี่โมมาพี่โมมา
ฝั่งไหนเอาฝั่งไหน
คนช่วยกันช่วยกันวางกล้วย
ไป
สองฝั่งเราจะอยู่กลางบันไดนะ
นี่เหรอ
ช่วยกันวางกล้วย
มาดูสองฝั่งนี้ใช่ไหม โอเคได้ อุ้ยอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
อะไรแจ๊มันมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าอ้า
ไอ้แป๊ก
อุ้ยอุ้ยหนูหนูเหยียบกล้วยหนูเหยียบกล้วยทุกคน
เร็วพี่กิตพี่กิตมาพี่กิตมาเฮ้ย
คนนั่งยองๆอยู่ตรงข้างหลังกำแพง
อุ้ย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 
มันลื่นมันลื่นไหมมันลื่นไหม
โอ้ยลื่นลื่นลื่นทุกอย่างลื่นทุกที่
มันขยันโดดจังเลยเมื่อกี้ แอบก่อน
เราอยู่ตรงนี้เราจะรอดเราอยู่ตรงนี้เราจะรอด
จริงเหรอ
แอบก่อน
วางกล้วยเพิ่มวางกล้วยเพิ่ม
เฮ้ยมันโดดมันโดดข้ามมาเอาฟางโดนแล้ว
เอ
ไม่เห็นจะโดน
ฟางโดนแล้ว
อ
เลย
เออ
สวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้วไอ้ฉันโอ้ย
ทำอะไรทำอะไรกันตรงไอ้ไอ้ก่อนไม้อะมันทำอะไรกัน
โอ้
มันพุ่งมาเลย
อุ้ย
แล้วประเด็นคือกับดักตรงนี้ไม่ใช่กับดัก
ในบาร์ในบาร์โดนหมดเลย
AI นะเป็นกับดักมนุษย์ทั้งนั้นเลยอะ
จนจะกลัว
หนีแล้ว
พี่ไม้โดนชื่อ
เออ
ไอ้ปางมั่วมาก
โอ้ ย
ไอ้ปางบอกว่ากล้วยจะโดน AI AI ไม่เหยียบเลย
มันโดนมันโดนจริงๆนะในป่าเมื่อกี้มันเหยียบกล้วยแล้วมันก็ลื่นสะปรืดลื่นสะปรืดอ่ะ
จะปลื้ด
ไม่
แต่
อะไร
ไม่โดนสักหน่อยเลย
พี่กิจอยู่กับพี่แล้วพี่กิจรอดนะเฮ้ยเหมือนจะไม่โดนแล้วพี่กิจพี่กิจเหมือนจะไม่รอดแล้วพี่กิจ
เฮ้ย
โอ้โหกำลังบอกพี่กิจอยู่เลยว่าพี่กิจเหมือนจะรอดนะ
กิจทรงดี
โอ
เดี๋ยว้เนี่ยฉันมี
นะทรงมาดี
ฉันมีเอ่อกับ ที่กำบังอยู่น่ะ
ฉันว่านะอีกรอบหนึ่งเราแบบว่าเราอยู่ด้วยกันตรงกลางไหมแล้วเรากำบังสี่ด้าน
เออ
เอาไหม
โอเคก็อาจจะได้
อยากรู้ว่าจะรอดหรือเปล่า
โอ้โหลงไม่ทัน โอ้โหแล้วหมดเวลาพอดีเอ้
โถแป้ง
ย พวกนายฉันจะบอกว่าของที่ดี
ยาเหรอ
ฮะ
ที่สุดคือที่สร้างที่กำบังเราสามารถสร้างที่กำบังแล้วอยู่ข้างในนั้น AI จะมองไม่เห็น
โอเคงั้นเราช่วยกันสร้างที่กำบัง
มา
จัดปะ มนุษย์ต้องคิดดีกว่า AI อยู่แล้ว สมองของพวกเราอะ
ที่กำบัง
ฮ่าฮ่า
มันคืออันไหนนะ
ที่โบกอิฐที่โบกอิฐอันล่างสุด
โทเวล
ซื้อละ
มาเด้มาเด้มาเด้
โอเค
นี่คืออะไรอะ mango bomb
ไมโครบอมนี่แพงสุดเลย
ไม่มีตังค์
จัดไปอันนึง mango bomb
อ๋อ มามามาตรง
ว้าย
เฮ้ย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 โอ้โหแล้วฉันจาก tower ฉันลงมาข้างล่าง
เอาล่วงเลย
สีสีอะไร
หมดเลย
อ่าฉันลงไปด้วยฉันลงไปด้วยไปไปไปฉันลง
สีอะไร
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
เอาลงนะ
สีฟ้า
บ้าโอเคโอเค
หน้าสีฟ้าไหมหรือว่าข้างบน
หน้าสีฟ้าเลยนี่นี่หน้าสีฟ้า
มันน่ามันน่าเชื่อมเหมือน
ลงมา
ตรงนี้เลย
กันป่ะ tower
แล้วลงมาแล้ว
ตรงนี้ไหมตรงนี้ตรงนี้ข้างๆไหมข้างๆไหม
ข้างบน
นี่นี่นี่โบกเลยพวกนายโบกปิดเลยเออโบกปิดโบกปิด
เออมามาได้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 
โบกปิดโบกปิดเออเออ
อ่ะฉันด้วยอ่ะ
ปิดแล้ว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 
ยองยองยอง
เราจะทำค่ายกล
คิดว่ามันจะมาได้ไหม
ค่ายกลแบบ
ยองเลย
ต้องต้องบอกอีกไหมต้องบอกอีกไหม
มาแล้ว AI อยู่ไหนอะ
เฮ้ย AI มันมาจากข้างบน
นี่ไหน
มันจากข้างบน
ข้างบน
โอ้โหข้างบนอื้อเลย
โย่ไอ้ปังโย่
อุ้ย เฮ้ย
ย่อยังไงย่อไม่
ย่อไว้ย่อไว้
เอ
เป็น
ย่อไว้อย่าให้มันเห็นอย่าให้มันเห็น
คน
ซีซี
AI สี่ตัว
ฮะ
ห้าห้าตัว
ห้าตัวเลยเอาเฮ้ย
มันอยู่ที่สีแดง AI อยู่ที่สีแดงตอนนี้
พี่กินพี่กินมาข้างหลังหนูมาข้างหลังหนู
กอกอกอ
ฉันว่าเราควรเราควรจะขึ้นไปบนบันไดนะขึ้นไปบนบันไดแล้วแล้วเอาชั้นหนึ่งเป็นเกาะกำบังของเรา
กอกอกอ เลยเหรอ ไปพี่กิตเอาไง
นี่แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละนี่ ขอบขอบชิดรั้วแล้วเออเออปิดบันไดไว้ปิดบันไดไว้
ยองยองไป เพิ่งจะเห็นซากคนหล่นลงมา
ปิดบันไดอย่าให้มันอย่าให้มันเข้ามา
มันได้ไหมดิ
ตอนนี้ความเคลื่อนไหวของ AI อยู่ที่ไหนครับมีใครเห็นบ้าง
อยู่ข้างบนหมดเลยครับ
รู้เลย
อ่าข้างบนหัวเราเนี่ยห้าตัวโอ้ย
อ๋ออยู่ข้างบน เฮ้ย เจ็ดตัวแล้ว
เฮ้ยหกตัวหกเจ็ดตัวเลยเหรอ
เขาไม่อีกใช่ไหมเดี๋ยวเขาไม่อีกเดี๋ยวเขาไม่อีก
มันมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะ
โอเคโบกโบกเออ
รู
นั่นแหละฉันกำลังมองอยู่มันอยู่มันอยู่ที่สีแดงนะตอนนี้มันอยู่ที่สีแดงไม่ไม่มาเลยอ่ะ
เฮ้
ฉันขอเดินขึ้นไปดูหน่อยว่าหน้าตามเป็นไง
เอาได้ดีได้ดีได้ดี เฮ้ยมันเป็นหน้าแบบ หน้าหนูโรคจิตอะ
ฮะใช่เหรอ
อิว
โอ้
ฉันกำลังเดินขึ้นไปดูนะ โชะ มองมอง
ฉันว่าเราอยู่ในนั้นเราน่าจะปลอดภัยอยู่โอ้โหข้างบนบานเลยอะ
อุ้ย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 
โหข้างบนเนี่ยคือขึ้นไปทีรวยอะ
อุ้ย อุ้ยมันมีผู้หญิงคนหนึ่งมันมีผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งมันยังไงรู้ไหม
แล้ว
ทำไมครับ
ไป
มันอะไร
มันเอาเก้าอี้มันเอาเก้าอี้โยนใส่ AI ตอนนี้
โอ้
AI อยู่ที่หน้าบ้านเรา
โห
เอ้ยวู้
เย้
แต่เรารอดนะ
โอ้ยังเยอะน่ากลัวมากเลยข้างบน
โอ้ยผู้หญิงคนนั้นทำบาปหนากับเราไว้มากถ้าเกิดว่าเมื่อกี้มันกำลังออลงบันไดเลยนะเนี่ย
โอ้ย
น่ากลัว
แต่แมปมันค่อนข้างใหญ่ไงฉันคิดว่าเมื่อกี้แผนของเรายังไม่สำเร็จนะ
เอาอีกรอบเหรอ
แล้วเรามีแผนงัด AI อีกรอบนี่อันนี้แหละบ้าน
ใช้อะไรดีใช้อะไรดี
แบบบ้านนี่แหละ
เอาเลยนะ
เราจะใช้เป็นอะไร
ปูนปูน
ตังค์ไม่พอ
เอา
Robux ไง Robux
ซื้อแล้ว
มาฉันมีทั้งปูนมีทั้งที่งัดเก้าอี้งัด AI
และด่านต่อไปมือ
อุ้ยอุ้ย อ๋อฉันวิ่งก่อน <laughs> ไม่ล้ม
เอาในร้านไหม
มารอบนี้ฉันมีระเบิดด้วย
โอ้ย
ไปไหนไปไหนไปไหน
เอาตรงไหนเอาตรงไหนเอาตรงไหน
เฮ้ยมินิมาร์ทมามินิมาร์ท
เอาตรงไหนตรงไหนเพื่อนตรงไหนตรงไหน
อุ้ยตัวนี้สวยมาก
อ่ามินิมาร์ทมินิมาร์ทมินิมาร์ท
ร้านแม็กป่ะหรือร้านมินิมาร์ทมินิมาร์ทนะ
มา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  มินิมาร์ทดีกว่ามินิมาร์ท
มินิมานะ
ตรงนี้แหละนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยฉันว่าเราปิดร้านมินิมาร์ทเลยดีกว่าอย่าให้มันเข้ามามันจะมีทางสองทางพวกนายมีอันนี้ใช่ไหม
โอเคฉันเข้า โอเค
อ่ะกำแพงปาดละ
มา
เออปาดกำแพงไว้ปาดกำแพงไว้สองทาง
พี่แจ๊คถอยพี่แจ๊ค
อ้าว
นั่นมันมีอีกฝั่ง
เอา
มัน
หนึ่งด้วยพวกนายถอยมา
เอ๊ะ
เฮ้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ย
มันมีคนป่วน
เฮ้ยมันมีสองประตู
โอ้ no
สวยแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว มันอยู่ตรงแมคโดนัลล์มันอยู่ตรงแมคโดนัลล์
นี่
การมันการมัน
ปิดเลย
เฮ้ยใครไปเปิดประตูเล่นเนี่ยน่ะโอ้โห
โอ้
โอ้
ยมันมีคนปาเก้าอี้ใส่เราอะ
ย
ไอชุดดำไอชุดดำ
หายหมดแล้วกำแพง
วิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว
อยู่กันดีๆไม่ชอบใช่ไหม ไปเลย
ไอ้บ้า
<laughs>
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใจเย็น
นั่นไงนั่นไง
เข้ามาเข้ามาเจ้าเข้ามา
มาแล้วปังปัง
เอ้าเอืออุตส่าห์หลบมุม
โอ้โดน
โอ้โห
โอ้ย
ปังคือบังกำแพงแบบไหนไม่บัง
โอ้ย jubjangch อุ้ย อุ้ยเหลือผมคนเดียวเหรอเราทำไม
เฮ้ย
คิดว่ามันจะ
รอดเปล่า
ฉันรอดได้ยังไง
เป็นแนวตรง
ฉันซ่อนอยู่ในศพ jubjangch
มันเป็นแนวขวาง
ซ่อนอยู่ในศพ jubjangch
ทุเรศมาก
อุ้ย
เอาอีวาเหรออีวาก็อยู่เหรอ
ฉันนึกว่ามันจะเป็นแนวตรงก็จะขอโทษ
ใช่
ฉันไม่ซื้อแล้วกำแพงอ่ะมันไม่ได้โพส
<laughs> ขอ spectator หน่อยสิ
นี่พี่ไม้ซ่อน
ว่าไง
เฮ้ยมันอยู่
อยู่ในศพ jubjangch เหรอคือแกล้ง
ใช่
ใช่
ทำตายเหรอหรือไง
ใช่ใช่ใช่พี่ด้วยพี่ด้วย
ตะกิดด้วยตะกิดก็อยู่ด้วย
แกล้งตายเหรอโอ้โห้
โอ แกล้งตาย
ตอนนี้มีคนหลายคนอยู่ด้านนอกแล้วนะเพราะว่า
ได้เหรอ
AI จัดการในร้านแมคโดนัลล์อ่ะ
โหเงิน
ฉันอยู่ในครัวฉันอยู่ในครัว AI กำลังเดินมาแล้ว
เฮ้ยสิบวิสิบวิ
ฉันอยู่ในรถฉันอยู่ในรถเอ้ยซ่อนในรถได้ด้วยเหรอโคตรเท่อะ
เฮ้ยนี่รถอิตาชารถอิตาชาโอ้รถโคตรเท่เลย
โอ
เก็บ้ตังค์หน่อยซิ
โอ้ยฉันวิ่งไปเรื่อยๆ AI กำลังอยู่ข้างนอก
วิ อีเกีย
เย้แล้วแล้ว
โอ้ยเฮีย
พี่ไมค์ก็อยู่ในศพจนรอดอะนะ
ใช่ตะกิดด้วยนะ
อืม
รอบนี้ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่แกล้งใคร
โอ้ยแล้วฉันน่ะโดนแกล้งจนฉันไม่ได้ใช้ไอ้บอมนี่เลยเนี่ย mango bomb อะ ซื้อมาสามรอบแล้วเนี่ย
ไม่ใช้จริง
เจ้ย
และตาสุดท้าย
มา
รอบนี้
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
โดนแน่ใครแกล้งฉันฉันจะเอากล้วย
อุ้ยอีเกียเหรอ
อีเกียแบบใด
ปาใส่มัน
อีเกียยังไงเนี่ย
นี่อีเกียอีเกีย
ร้านจอดรถเหรอ
เอาตรงไหนเอาตรงไหน
ไปได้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 
ทางเข้าเข้าไหนอะโอ้ยเข้าห้างตรงนู้นพี่ไม้
โอเคโอเคโอเค
ฉันอยู่ในห้างกับ jubjangch อะ
อยู่เหมือนกัน
วิ่งนะ
พวกเราไปซ่อน
อยู่เหมือนกัน
ฉันไม่สน
ตามเอ่อเฟอร์นิเจอร์แล้วกัน
ไม่แล้วคำถามคือขบวนเราใหญ่ไปไหม
เออ
ไม่เรารอบเดียวต้องรอด
เนี่ยฉัน ฉันอยู่ใน ในไหนเนี่ยฉันอยู่ในนี่ ในออฟฟิศนี่ฉันนั่งฉันนั่งอยู่ฉันนั่งอยู่ใน
แล้วมันมีใครอยู่ในนี้ด้วยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยโดนโดนแล้วเนี่ย
ออฟฟิศ
อุ้ยมาแล้ว
มัน
อุ้ยอุ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ย่อย่อย่อ
พวกเราจะรอดไหมถ้าเราเอ้ยแล้วฉันย่อเสร็จแล้วฉันนั่ง
โอ้ยหลายตัวเกินสามตัวเลยนะ
แป้ง
ฟังดูพี่ขึ้นมาบนรถไฟเฮ้ยบนรถ
เราต้องย้ายเราต้องย้าย
ฉันว่าไม่ปลอดภัยแล้วทุกคน
แป้งสวัสดีแป้งอยู่ข้างล่างเหรออยู่ข้างล่างเหรอ
มาแล้ว
เราย้ายมานี่ห้องครัวนี่เราย้ายห้องครัวนี่
อยู่ข้างล่างเหรอ
ฉันตาย
เอ้ยแล้วเรานั่งแบบนี้เลยเหรอ
เออนี่แหละ
ถามจริง
ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเอาไอ้กล้วยใครอะเฮ้ยกล้วยใครกล้วยใคร
เฮ้ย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 
เอาแป้งเลื่อนกล้วยใคร
กล้วยพี่โม
ไม่ใช่กล้วยผมผมไม่มี
โมรอดได้ไง
รอดแล้วเออรอดอยู่
มันยังรอดอยู่เหรอ
รอดอยู่รอดอยู่
ตรงนี้มีกล้วยเต็มเลยจะนั่งแล้วอะ
โถเอ้ ย
โอ้มันมีข้างบนไอ้กล้วยพี่ไหม
บอกแล้วไง
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ผมมันมีข้างบนอยู่ไอ้ซูไอ้
โอ้
เรานั่ง
ซูเดนไอ้ซูเดน ไอ้ซูเดนมันโยน
มันจะเห็นหนูมันจะเห็นหนู
ว่าไงเด็กตอนนี้ตอนนี้ฉันนั่งอยู่นะเนี่ย แล้วฉันกระโดดไม่ได้ด้วยพี่โม
เรานั่งจิบชา
จะโดดจะโดด
มันมีคนโยนอยู่ตรง
ไว้แล้ว
มันลื่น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 
มุมนี้
มันเลื่อนมันเลื่อนใหญ่เลยมันเลื่อนใหญ่เลย
กล้วย
อ้า
แล้วพวกเรา
เห็นไหมล่ะดูบอลแล้วมันเลื่อนได้เชื่อดูยัง
แล้วพวกเราล่ะแล้วพวกเราไอ้พี่โม
เออ
เดี๋ยวคนข้างบนแก้
ไปกันหมด
คนไหนดูแก้แค้นให้ หาคนไหนแกล้งพี่ฉัน
บวกคาวบอยบวกคาวบอยมันคือบวกคาวบอย
ไอ้หมวกคาวบอย
เอาบอยใช่ไหมหืมมานี่ดิเอ็งตายข้าก็ตายมาดิ
เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละมาแถวนั้นแหละ
มา
พี่โม
มา
เอาไอ้ปางไอ้
แถวนี้แหละ
โถปาง
ปางตาย
ไม่ผมผมไปนานแล้ว
ปางตายมันก็ต้องตาย
ไอ้ปางหมวกคาวบอยนั่นมัน เอ็น พี ซี
เอ้า
ไม่ใช่มันคือผู้หญิง
พี่เจบอกว่าขโมยอ่ะ
มันเป็นผู้หญิงบวกคาวบอยอยู่ตรงมุมไงไม่เห็นหรอสล็อต
มันมีเหมือนกัน
ใช่แล้วประเด็นคือพี่กิจก็หมวกคาวบอยไหม
เอา พี่อยู่บนรถ
ซ้ำแล้วอ่ะ
หมดเวลาแล้ว
โอเคและนี่ก็คือการซ่อนแอบกับ AI ต้องบอกเลยว่า AI เดี๋ยวนี้เนี่ยฉลาดมากๆเลยนะก็เป็นเหมือนบอทนั่นแหละแต่ว่าฉันว่าจริงๆแล้วคนที่ร้ายที่สุดไม่ใช่ AI แต่เป็นผู้เล่นด้วยกันเอ
ใช
ง
จ่ริง
ถูกต้อง
เอาล่ะและถ้าใครชอบเกมนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ก้ด
โอ
Subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบา
ใช่แล้ว บ๊ายบาย
บายบาย
ย อยากรู้จังเลยว่าถ้าฉันปาระเบิดใส่เข้าไปในห้อง
เอาดิ รอเวลากะจังหวะดีๆแล้วตีโป้ง